ติดตาม Money Today กันต่อค่ะ ช่วงนี้เรามาดูเรื่องของการแข่งขันหรือว่าสงครามเซมิคอนดักเตอร์โลกกันบ้างดีกว่านะคะ คือตอนนี้สหรัฐกับจีนก็
อืม
แข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่ในมุมของประเทศไทยของเราล่ะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีความท้าทายหรือว่ามีแง่บวกแง่ลบอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราจัดให้เลยนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้รายการของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกถึงประเด็นความขัดแย้งในด้านอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของโลกในระดับที่ถือว่าเป็นชาติมหาอำนาจนะคะระหว่างสหรัฐกับจีนจะมีผลกระทบในเชิงบวกและเชิงลบต่อห่วงโซ่อุปทานของโลกอย่างไรและในขณะเดียวกันค่ะจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยกันค่ะกับคุณจิรภาบุญภาสุขนักวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจจากธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB EIC ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณจิรภาคะมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะเรื่องของชนวนความสำคัญนะคะที่ส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกากับจีนมีความขัดแย้งในเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์สาเหตุสำคัญมันคืออะไรคะ
สำหรับชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์นะคะหรือที่เรียกสั้นๆว่าชิปเนี่ยก็เปรียบได้เสมือนสมองของสินค้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งถูกนำไปใช้ในสินค้าขั้นปลายที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนเองหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปจนไปถึงรถยนต์ไฟฟ้านะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของโลกเนี่ยก็ได้เกิดความไม่สมดุลในห่วงโซ่อุปทานการผลิตนะคะซึ่งเรามองว่ามันมี3ปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวนะคะปัญหาแรกก็คือความต้องการชิปในตลาดโลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ปัจจัยที่2ก็คือปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์นะคะตั้งแต่ที่เริ่มมีมาตั้งแต่ปี 2018 นะคะที่เกิดสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐแล้วก็ จนลุกลามมาถึงสงครามเทคโนโลยีนะคะซึ่งทำให้จีนกับทางสหรัฐเองเนี่ยแย่งกันเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังเกิดปัญหาที่รุนแรงขึ้นไปอีกนะคะเนื่องจากว่าตัวการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะที่ส่งผลให้ห่วงโซ่อุปทานการผลิตเนี่ยหยุดชะงักลงนะคะรวมไปถึงประเด็นปัญหาของสงครามรัสเซียยูเครนที่ทำให้ต้นทุนทางวัตถุดิบเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะค่ะและสำหรับตัวปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือว่าผู้ผลิตชิป
ค่ะ
รายหลักเนี่ยก็ยังกระจุกตัวอยู่ในภูมิภาคเอเชียนะคะโดยเฉพาะผู้ผลิตชิปขั้นสูงนะคะที่มีขนาดต่ำกว่า 7 นาโนเมตรนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสัดส่วนที่ผลิตอยู่ในไต้หวันอยู่ประมาณ 78% นะคะจากข้อมูลของ TrendForce เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่า การผลิตชิปขั้นสูงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะผลิตนอกภูมิภาคเอเชียมากยิ่งขึ้นในอีก 3 ปีข้างหน้านะคะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ที่ตัวอเมริกาเองหรือว่ายุโรปเองเนี่ยเขาเริ่มมีการออกกฎหมาย CHIPS Act ของตัวเองเพื่อสนับสนุนการผลิตชิปภายในประเทศมากขึ้นนะคะ
จะเห็นได้ว่าเป็น 3 ปัญหาหลักเลยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยจับตาสถานการณ์และยิ่งนำมาณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามีการจำกัดการส่งออกนำเข้าระหว่างกันด้วยนะคะปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันจะกระทบต่อ supply chain ของโลกยังไงบ้างคะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะต้องขอบอกก่อนว่าผู้ผลิตในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยประกอบด้วย 3 กลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขายแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองนะคะ ก็จะไปจ้างผู้รับจ้างผลิตนะคะ ซึ่งผู้รับจ้างผลิตเนี่ยตอนนี้นะคะรายสำคัญของโลกก็คือบริษัท TSMC ของไต้หวันนะคะที่ครองส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุด ค่ะ แล้วก็กลุ่มที่ 3 เองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของตัวผู้ผลิตแบบครบวงจรนะคะ อย่างเช่นซัมซุงนะคะของเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาก็ได้มีการที่จะขายผลิตแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองออกมาอย่างที่ได้เห็นในท้องตลาดทั่วไปนะคะค่ะสำหรับตัวความเคลื่อนไหวภายในอุตสาหกรรมการผลิตชิปของโลกนะคะ มีปัจจัยที่น่าจับตามองอยู่
ค่ะ
3 ปัจจัยด้วยกันนะคะ ปัจจัยแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ตัวสหรัฐเองเนี่ยมีความต้องการที่จะย้ายฐานการผลิตกับประเทศตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือที่เรียกว่า reshoring นะคะ ตั้งแต่ที่สหรัฐเองนะคะได้มีการออกกฎหมาย Chip Act ขึ้นมานะคะด้วยมีความต้องการที่จะสนับสนุนการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ภายในประเทศตัวเองนะคะ เพื่อต้องการที่จะ กระจายความเสี่ยงจากปัญหาการขาดแคลนชิปนะคะ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือเพื่อที่จะต้องการลดการพึ่งพาการนำเข้าชิปจากประเทศในกลุ่มเอเชียนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการย้ายฐานการผลิตของสหรัฐกับประเทศตัวเองเนี่ยอาจจะ มีความท้าทายอยู่มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตลาดแรงงานในสหรัฐนะคะ ที่ยังขาดแคลนแรงงานทักษะสูงอยู่ รวมไปถึงต้นทุนการผลิตเนี่ยที่มองข้ามไม่ได้เลยว่าต้นทุนการผลิตของตัวสหรัฐเองเนี่ยจะสูงขึ้นมากกว่าที่สั่งซื้อ เซมิคอนดักเตอร์จากในภูมิภาคเอเชียนะคะ ทั้งต้นทุนค่าจ้างแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบ
ค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจัยที่2นะคะรัฐบาลจีนเองเขาก็ได้มีการตอบโต้จากมาตรการกีดกันทางการค้าของสหรัฐนะคะที่ผ่านมาตัวจีนรัฐบาลจีนเองเนี่ยเขาก็ได้มีการลงทุนในห่วงโซ่อุปทานการผลิตเซมิคอนดักเตอร์มากขึ้นนะคะแต่ด้วยข้อจำกัด ทางด้านเทคโนโลยีของจีนที่ถูกแบนจากสหรัฐเองทำให้จีนยังมีข้อจำกัดดังกล่าวอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่า ความต้องการสินค้าจีนในตลาดโลกเนี่ยยังคงมีอยู่มากนะคะโดยเฉพาะความต้องการในชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ ในตลาดโลกเนี่ยอยู่ในตลาดจีนอยู่ที่ประมาณ 35% นะคะ นอกจากนี้นะคะในตัวของจีนเองเนี่ยล่าสุดเขาก็ได้มีการออก ตัวมาตรการ ตอบโต้สหรัฐนะคะด้วยการจำกัดการส่งออกโลหะ2ชนิดนะคะซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะเริ่มต้นในช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้ค่ะยังไงก็จะต้องคอยติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะมีมาตรการอย่างอื่นออกมาอีกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็น2ปัจจัยแล้วนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งล่ะคะ
ค่ะสำหรับตัวปัจจัยที่3นะคะผู้ผลิตชาวเอเชียเนี่ยเขาก็มีการที่จะพยายามที่จะรักษาฐานการผลิตชิปในประเทศของตัวเองเช่นกันนะคะยกตัวอย่างเช่นตัวของไต้หวันหรือว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยก็
ค่ะ
มีการลงทุนในการผลิตชิปในประเทศมากขึ้นนะคะพร้อมกับมีการทำการวิจัยแล้วก็พัฒนานะคะเพื่อต่อยอดอุตสาหกรรมการผลิตชิปภายในของประเทศตนเองค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็น3ปัจจัยนะคะที่อาจจะมีภาพของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ supply chain ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของโลกนะคะทีนี้พอเราเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้แน่นอนว่าไทยเองเนี่ยก็อยู่ในฟันเฟืองหนึ่งนะคะมันได้รับผลกระทบไหมคะเราประเมินผลกระทบกับไทยแล้วก็แนวทางการตั้งรับยังไงบ้างอะค่ะ
สำหรับตัวประเด็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็การแข่งขันทางเทคโนโลยีนะคะ SCB EIC มองว่าอุตสาหกรรมการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของไทยเนี่ยจะคงได้รับผลกระทบทั้งเชิงบวกและก็เชิงลบนะคะจากการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็ supply chain โลกนะคะ
ค่ะ
สำหรับผลกระทบในระยะสั้นนะคะเราก็มองว่าการย้ายฐานการผลิตแล้วก็การมองหาฐานการผลิตใหม่ๆของประเทศพันธมิตรนะคะก็
ค่ะ
อาจจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของไทยนะคะแล้วก็โดยปัจจุบันเนี่ยทาง BOI เองเนี่ยเขาก็ได้มีการสนับสนุน สิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับผู้ผลิต เซมิคอนดักเตอร์ตั้งแต่ขั้นต้นน้ำจนถึงขั้นปลายน้ำนะคะซึ่งอาจจะเกิดเป็นห่วงโซ่อุปทานการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ของไทยในรูปแบบใหม่ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะเราก็มองว่าผู้ประกอบการบางส่วนนะคะที่ส่งสินค้าชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ไปทางประเทศจีนเนี่ยก็อาจจะ มีออเดอร์ที่ลดลงบ้างนะคะจากประเด็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วผลกระทบในระยะยาวล่ะคะเรามองไว้ยังไงบ้างคะ
สำหรับผลกระทบในระยะยาวนะคะทาง
ค่ะ
SCB เราก็มองว่า ตัวการย้ายฐานการผลิตและการลงทุนในไทยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะเกิดการจ้างงานภายในประเทศนะคะโดยเฉพาะ การจ้างงานในส่วนของแรงงานที่มีทักษะนะคะ รวมไปถึงเนี่ยกลุ่มอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยนะคะซึ่งต่อไปถ้าเกิดเริ่มมีชิ้นส่วนเซมิคอนดักเตอร์ผลิตในประเทศไทยมากขึ้นแล้วเนี่ยประเทศไทยอาจจะลดปัญหาขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ในอนาคตไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็มองว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยยังคงมีความท้าทายอยู่มากนะคะ ด้วยการที่ไทยเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การลงทุนเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะทำให้ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยในปัจจุบันเนี่ยยังอยู่แค่ในระดับกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดผู้ประกอบการเองเนี่ยที่มีความต้องการที่จะเข้ามาสู่ห่วงโซ่อุปทานการผลิตของเซมิคอนดักเตอร์มากขึ้นเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาพันธมิตรใหม่ๆในการลงทุนนะคะ ซึ่งล่าสุดก็จะมีประเทศอย่างไต้หวันญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในไทยมากขึ้นแล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะสำคัญประเด็นสุดท้ายก็คือว่า ผู้ประกอบการเองก็ต้องมีการเพิ่มทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ upskill reskill แรงงานนะคะ โดยเฉพาะ แรงงานที่มีทักษะสูงนะคะ เช่นวิศวกรที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยในตลาดโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการประเมินนะคะผลกระทบทั้งในเชิงบวกแล้วก็เชิงลบนะคะที่อาจจะมีผลต่ออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของไทยนะคะแต่มองแล้วเนี่ยโอกาสของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในอุตสาหกรรมนี้มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวละค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะถ้าสนใจบทวิจัยเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ของ SCB EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะแต่ว่านอกจากเรื่องของสงครามการค้าเซมิคอนดักเตอร์โลกแล้วนะคะทาง
ค่ะ
SCB EIC ยังมีงานวิจัยอีกหลายชิ้นที่ใกล้ตัวแล้วก็ได้ประโยชน์อีกมากมายนะคะทุกท่านสามารถเข้าไปได้ทางเว็บไซต์ของ
ค่ะ
SCB EIC เลยค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามช่องทางการลงทุนอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร